เมื่อใดที่มนุษย์ยังไม่รู้จักความเข้าใจ การยอมรับ และการให้อภัย เมื่อนั้นสงครามก็ยังดำรงอยู่ต่อไปในรูปแบบต่างๆ สงครามคือ ความขัดแย้งอย่างรุนแรง ระหว่างกลุ่มหรือรัฐที่มีผลประโยชน์ ความเชื่อ หรืออุดมการณ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งใช้กำลังทหารหรืออาวุธในการต่อสู้ มักส่งผลต่อชีวิตผู้คนโดยตรง ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และระบบสังคม ประวัติศาสตร์ของสงคราม บทเรียนที่ซ้ำซาก สงครามทรอย สะท้อนการเมืองและตำนานในยุคโบราณ สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง และ สอง ฆ่าชีวิตคนนับล้าน และเปลี่ยนแปลงระบบโลก สงครามเย็น แม้ไม่มีการสู้รบโดยตรง แต่ใช้อำนาจนิวเคลียร์ข่มขู่กัน สงครามในตะวันออกกลาง อย่างอิรัก ซีเรีย ปาเลสไตน์ อิสราเอล เป็นการต่อสู้ที่ผูกโยงกับศาสนา เชื้อชาติ และอำนาจ สาเหตุของสงคราม หนึ่ง. ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ เช่น ทรัพยากร น้ำมัน ดินแดน สอง. อุดมการณ์และศาสนา เช่น ความแตกต่างทางความเชื่อ สาม. ความกลัวและไม่ไว้วางใจ เช่น การสะสมอาวุธเพราะกลัวอีกฝ่าย สี่. ความโลภของผู้นำที่ใช้อำนาจเพื่อแสวงประโยชน์ส่วนตน ห้า. การยั่วยุจากภายนอก เช่น การเมืองระดับโลก ผลกระทบของสงคราม ต่อมนุษย์ การเสียชีวิต การบาดเจ็บ การเป็นโรค พี ที เอส ดี ต่อสังคม ครอบครัวแตกแยก การอพยพ ผู้ลี้ภัย ต่อเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ ขาดแคลนอาหาร พังทลายของระบบพื้นฐาน ต่อจิตใจของคนรุ่นหลัง ความเกลียดชัง ความไม่ไว้วางใจ ความกลัว สงครามยุคใหม่ ไม่ใช่แค่ปืนและระเบิด ในยุคดิจิตอล สงครามไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่เกิดขึ้นในรูปแบบของ สงครามไซเบอร์ การแฮ็กข้อมูล ปล่อยข่าวปลอม สงครามเศรษฐกิจ เช่น การคว่ำบาตรทางการค้า สงครามทางจิตวิทยา เช่น การปั่นกระแสโซเชียล สงครามทางความคิด เช่น การชี้นำอุดมการณ์ผ่านสื่อ หนทางสันติ เราจะหยุดสงครามได้อย่างไร เริ่มที่การศึกษา ปลูกฝังทักษะคิดวิเคราะห์และมองต่างมุม สนับสนุนภาวะผู้นำแบบมีคุณธรรม ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องมีเมตตา เจรจาอย่างจริงใจ ทุกฝ่ายต้องพร้อมฟังและเข้าใจ สร้างสังคมที่เท่าเทียม ลดช่องว่างระหว่างคน เริ่มต้นที่ตนเอง หยุดสงครามภายในใจ เช่น ความเกลียดชัง ความอาฆาต ความโกรธ สงครามไม่ใช่สิ่งไกลตัวอย่างที่เราคิด มันเริ่มต้นได้จากคำพูดเล็กๆ การกระทำเล็กๆ และการตัดสินใจจากความกลัวหรือความโลภ ถ้าเราอยากเห็นโลกสงบ เราต้องเริ่มจากใจที่สงบของเราเอง เพราะเมื่อจิตใจของคนทั้งโลกเต็มไปด้วยความเข้าใจ โลกใบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีสงครามอีกต่อไป